สวัสดีครับมาชม ไทเกอร์ตอนเดียวนะครับผมคันนี้ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม สตาร์ทติดง่าย แอร์เย็น แอร์เย็นครับเครื่องเล่นเพลงเทป ยังติดนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ ติดกับรถมาเลย อ่าภายในสะอาดสะอ้านนะครับบอดี้ไม่แตกนะครับผม ไฟหน้า ระบบไฟต่างๆใช้งานได้หมดนะครับรถเดิมนะครับผมรถเดิมคันนี้ตอนเดียว ยาง อ่า ยางใหม่สี่เส้น ยางอะไรก็ยังใหม่ๆนะครับผม ระบบไฟออกหมดนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับผมเขามันเร็วนะครับ เป็นเครื่องเขามันเร็วแล้ว หน้าเดิมหลังเดิมรถสวยครับ สีสวยมาก เครื่องยนต์ดีนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากๆเครื่องแห้งครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังครับ รถสวยครับผมรถสวยช่วงล่างดี คัสซีสวยไม่มีผุ กระบะแม็กไลเนอร์ครับผม เล่มคู่มือครบพร้อมโอนนะครับ ราคาถูกๆครับผมเอาไปเลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สภาพดีๆหาใช้ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับผมขอบคุณครับ ที่รับชม สนใจทักมาครับ